อ่ะมากันในหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ สูตรผลบวกผลต่างผลคูณ ของฟังก์ชัน sin cosine ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวพี่ให้นักเรียนอ่านก่อน ตัวนี้นะคะ ถ้าเวลาเวลาพี่ท่องนะ เวลาท่องเวลาอ่านเนี่ยพี่อ่านว่า sum of two sin เพราะว่ามันเป็น sin สองตัวบวกกัน เราก็เรียกว่า sum of two sin นะคะ เท่ากับ two sin half sum half sum sum ก็คือบวก a บวก b half ก็คือครึ่งที่มันหาร สอง อยู่นี้ เราเลยเรียกว่า two sin half sum cos half diff diff ก็คือ a ลบ b ตัวนี้นะคะ half diff ก็คือส่วน สอง ตัวนี้ half diff ก็คือ a ลบ b ส่วน สอง sum of two sin เท่ากับ two sin half sum cos half diff ก็คือเวลาสมมติว่าพี่เจอโจทย์อะไรเงี้ยค่ะ เวลาพี่พูดถึงสูตรเนี้ย พี่อาจจะเรียกมันว่า sum of two sin เท่ากับ two sin half sum cos half diff นะคะ ก็เอาไว้ท่อง อันนี้จะเป็น diff of two sin diff ก็คือผลต่าง diff of two sin เท่ากับ two cos half sum sin half diff นะคะ diff of two sin เป็น two cos half sum sin half diff นะคะ ตัวนี้ sum of two cos sum of two cos sum คือบวก ผลบวกของ cos สองตัว sum of two cos two cos half sum cos half diff two cos half sum cos half diff และ diff of two cos diff of two cos ลบ ลบ two sin half sum sin half diff นะคะ อันนี้เป็นวิธีการอ่านก่อนนะ วิธีการท่องก่อนนะ ต่อมาสูตรนี้ two sin cos เท่ากับ sin sum a บวก b คือ sum บวก sin diff a ลบ b คือ diff two sin cos เท่ากับ sin sum บวก sin diff two cos sin เท่ากับ sin sum ลบ sin diff two cos sin เท่ากับ sin sum ลบ sin diff two cos cos two cos cos เท่ากับ cos sum บวก cos diff cos sum บวก cos diff แล้วก็ two sin sin ก็คือ cos diff ลบ cos sum นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่พูดถึงที่มาของสูตรนิดนึง เออ เดี๋ยวพี่พิสูจน์สูตรให้ดูนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะรู้ที่มานะ ก็กดข้ามไป skip ไปนิดนึงนะคะ โอเค เรามาดูกัน คืออย่างนี้จากสูตรที่เราเคยมี สมมุติว่าเริ่มต้นเลยพี่บอกว่า พี่อยากที่จะหา sin ของ x บวก y บวกกับ sin ของ x ลบ y อันนี้พี่กำลังพูดถึงพิสูจน์สูตรที่มานะคะ สั้นๆ พี่กำลังพูดถึงพี่อยากจะหา sin sum บวก sin diff นะคะ มันมาจากอะไร มาจากตรงนี้สูตรดั้งเดิมของเราเนี่ย นักเรียนจำสูตรนี้ได้ไหม sin a บวก b เท่ากับ sin a cos b บวก cos a sin b sin cos cos sin จำได้ไหมคะ พี่ก็ใช้ตัวเนี้ยค่ะ a บวก b ก็คือ x บวก y เนี่ยแหละ อ่ะเราก็เข้าสู่ตรงนี้ก็คือมองเห็นไหมอ่ะ sin cos cos sin นะ สูตรเดิม sin a บวก b ก็คือนี่ sin cos แล้วก็ cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมจำได้ไหมคะ พี่ก็แตกด้วยสูตรนี้นะ ตัวแรก ต่อมาตัวที่สองเช่นเดียวกัน นกกระจิบกระจาบเยอะแยะไปหมดนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมเนี่ย อ่ะ sin x ลบ y ก็คือ sin cos cos sin นะคะ sin cos cos sin โอเคไหม จากตรงนี้นะคะก็ใช้สูตรเดิมของเราแตกมาเป็นตัวนี้ ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าบวก cos x sin y กับลบ cos x sin y ใช่ไหมบวก cos x sin y ลบ cos x sin y หายกันไป ตัวนี้เป็นไงคะ รวมกันได้ สอง sin x cos y จริงไหมรวมกันได้ สอง sin x cos y เป็นยังไงนักเรียน มันไปตรงกับเจ้าตัวนี้ยัง ตรงกับเจ้าตัว นี่นี่นี่ส่วนนี้ส่วนนี้ two sin cos เห็นไหมเห็นไหม two sin cos คือ two sin cos นี่ฝั่งนี้ เท่ากับ sin sum บวก sin diff เห็นไหมคะ นี่คือ sin sum บวก sin diff โอเคไหม นี่คือการพิสูจน์สูตรนี้ two sin cos เท่ากับ sin sum บวก sin diff เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีก สามสูตรที่เหลือเนี่ยลักษณะเดียวกันเลย พี่ไม่พิสูจน์ละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพิสูจน์ตัวนี้กันบ้าง อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้ พี่ขอพิสูจน์จุดแรกให้ดูนะคะ พอนักเรียนได้ two sin cos แบบนี้แล้ว พี่ไปต่อ ไปต่อนะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย พี่ไปต่อพี่บอกว่าพี่ให้ x บวก y เท่ากับ a แล้วก็ให้ x ลบ y เท่ากับ b x บวก y เท่ากับ a x ลบ y เท่ากับ b นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เอา a กับ b มาบวกกัน แล้วหารด้วยสองนักเรียนว่าจะได้อะไร x เท่ากับ a บวก b หารด้วยสองถูกไหม คือถ้าพี่ต้องการ x อะค่ะ พี่ก็จะต้องจับเอา a กับ b เนี่ยมาบวกกันแล้วหารด้วยสอง ทันไหมทันไหม a ก็คือ x บวก y ใช่ไหม a ก็คือ x บวก y b ก็คือ x ลบ y x บวก y บวก x ลบ y ก็เป็น สอง x นะคะ หารด้วย สอง ก็เท่ากับ x นะคะ มันก็คือ x โอเคไหม x เนี่ยเท่ากับ a บวก b หารด้วย สอง เช่นเดียวกัน y y ก็เท่ากับ a ลบ b หารด้วย สอง a คือ x บวก y x บวก y ลบกับ b คือ x ลบ y x บวก y ลบ x ลบลบ y ก็เป็นบวก y เป็น สอง y หารด้วย สอง ก็คือ y นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าพี่ต้องการ sin a บวก sin b พี่บอกว่าพี่ต้องการ sin a บวก sin b มันจะเป็นอะไร sin a บวก sin b จากตรงนี้ที่เราทำมาเมื่อกี้ เนื่องจากว่า a เนี่ยคือ x บวก y ใช่ไหมคะ a เนี่ยคือ x บวก y เราสามารถเขียนอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้นะ เราสามารถเขียนเป็น sin a บวกกับ x ลบ y คือ b ใช่ไหม บวก sin b มันเท่ากับอะไรคะ เท่ากับสอง sin x cos y เท่ากับสอง sin x cos y สอง sin x แต่ว่า x เนี่ยพี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้ a บวก b ส่วนด้วยสอง แล้วก็ cos y y พี่ใช้ตัวนี้แทน a ลบ b ส่วนด้วยสอง โอเคไหม กลายเป็นพี่ได้ว่า sum of two sin เท่ากับ two sin half sum cos half diff เป็นที่เรียบร้อยนะคะ sum of two sin เท่ากับ two sin half sum cos half diff เนี่ยแหละก็คือเป็นที่มาของสูตรอีกเซตหนึ่งที่พี่บอก สูตรตรงนี้สูตรแรกของเรานะอีกสามสูตรที่เหลือก็ลักษณะเดียวกันพี่ไม่พิสูจน์ละนะอ่าก็ได้ออกมาเป็นสูตรนี้นะคะ หรือจริงๆ คราวหน้าคราวหลังนักเรียนก็จำไปเลยก็ได้เนาะแต่ถ้าแบบจำไม่ได้ก็อาจจะแบบอยากพิสูจน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ เออ นะคะ ก็ได้มาเป็นที่มาของสูตรต่างๆ เหล่านี้ อ่า